แอมมี่ กับข้อความปริศนาไอติมรสส้มขมเหมือนอมแมลงสาบ แอมมี่เดอะบอททอมบลูได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขม เหมือนอมแมลงสาบก่อนจะลบทิ้งไป มีประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้เมื่อแอมมี่เดอะบอททอมบลูหรือ นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นักร้องนักดนตรีชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาแสดงจุดยืนและเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาระบุ ไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขม เหมือนอมแมลงสาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง หกสิบหก ซึ่งหลังจากโพสต์ลงไปนั้นทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าใจว่ากำลังสื่อความถึงพรรคก้าวไกลหรือไม่ เพราะมีสีประจำพรรคคือสีส้มและคุณไอติมพร้อมคำว่าแมลงสาบหมายถึงพรรคการเมืองอีกพรรคหรือไม่